ชิมกาแฟ แลสายหมอก ชมดอย สวนยาหลวง จังหวัดน่านครับ ซึ่งที่นี่นะครับเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่สวยงามมีจุดชมวิว สามร้อยหกสิบ องศา ดอยสวนยาหลวง ชื่อนี้นะที่มาเมื่อครั้งอดีตนะครับ ดอยแห่งนี้เคยเป็นพื้นที่ปลูกฝิ่นขนาดใหญ่ของชาวเขาเผ่าเมี้ยนหรือเย้านะครับ ที่อพยพมาจากทางตอนใต้ของประเทศจีนนั่นเองครับ แล้วก็ย้ายมาอยู่ทางภาคเหนือที่ยาวนาน สวนยาเท่ากับยาฝิ่นหลวงก็คือใหญ่นั่นเองครับ ครับ The People ครับ วันนี้แอดมินจะพาทุกท่านมาแนะนำ จุด พักแห่งใหม่ก็คือ อ่าที่ที่เหมาะสมนะครับ อย่างยิ่งสำหรับชาวกางเต็นท์หรือกลุ่มที่ท่องเที่ยวนิยมกางอ่าท่องเที่ยวแบบกางเต็นท์เช่นเดียวกับแอดนะครับ วันนี้ก็ สิบสาม องศา วันนี้เรากางเต็นท์อยู่ด้านบน ข้อด้อยของการกางเต็นท์ด้านบนคือ ไม่มีห้องน้ำห้องสุขานั่นเอง ผู้ชายอย่างเราๆนี้ไม่มีปัญหาครับ แบกพวกแบกจอบไปได้ แต่สุภาพสตรีนี่อาจไม่เหมาะอย่างยิ่งนะครับ ตอนนี้ เนื่องจากตามที่บอกนะครับ เป็นสวนปลูกฝิ่นขนาดใหญ่ของจังหวัดน่านก็คือสวนยาหลวงนี่แหละ สวนยาคือยาฝิ่นนะครับ หลวงก็คือขนาดใหญ่นะฮะ ตอนนี้ของป่าไม้กรมอุทยานแห่งชาติเนี่ยกำลังฟื้นฟูปลูกต้นมงต้นไม้เพื่อกลับคืนมา แล้วก็ เราไปเจอแหล่งหนึ่งซึ่งเป็นที่ทำการกำลังสร้างมาไม่นานเลยนะครับ ของเจ้าหน้าที่ อุทยานนะฮะ วันนี้จะพาทุกท่านมาแนะนำให้รู้จักกำลังมีการปรับพื้นที่เพื่อสร้างจุดกางเต็นท์แหล่งที่พักณปัจจุบันนี้มีห้องน้ำห้องสุขาและก็มีเจ้าหน้าที่นะครับซึ่งเป็นลูกจ้างของกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชนะฮะหรือ กรมป่าไม้นะครับก็แบ่งสัตว์แบ่งส่วนกันในการดูแลนะครับ ก็ มีเจ้าหน้าที่ดูแลก็จะได้ชื่นใจได้สบายใจในส่วนหนึ่งนะครับ แล้วก็จะเห็นว่าด้านซ้ายด้านขวาตอนนี้นะครับของสวนยาหลวงเนี่ย มีการดูแล ที่ชัดเจนขึ้นนะครับ บนยอดดอยก็มีการฟื้นฟูป่าปลูกป่าขึ้นมาแทนฝิ่นนั่นเอง จุดที่เราจะพาไปกางเต็นท์ให้ท่านสังเกตนะครับ ถ้าท่านมาจากบ้านสันเจริญนะ ก็จะเจอพระพุทธรูปนะครับ วางอยู่แล้วก็มองไปไกลๆก็จะเห็น อ่าที่พักนะครับของเจ้าหน้าที่ที่มีธงชาติขึ้น ตรงนี้จะไม่มีไฟนะครับ มีแต่น้ำเป็นประปาภูเขาที่นี่ห่างจากตัวเมืองอ่าน่านประมาณ เจ็ดสิบกว่ากิโลนิดๆนะครับ
ห้องน้ำด้วย
แล้วก็จากขึ้นทางด้านบ้านสันเจริญก็ประมาณ
ลงมา ตรงกลาง เกือบเกือบเกือบขึ้นเกือบเกือบขึ้นดอย
อ่า สิบกว่ากิโลนะครับ สิบเอ็ด สิบสอง กิโล ถ้ามาถึงจุดกลางเต็นท์ตรงนี้ สิบ กิโลนะครับ ถ้าขึ้นจากทางปงพะเยานะครับ ขึ้นเฉพาะจุดออฟโรดก็ประมาณ
ทางขึ้นใหม่
ยี่สิบ กว่ากิโลนะครับ ที่นี่ก็สิ่งอำนวยความสะดวกนี่ดีมากขึ้นคือหนึ่งละมีเจ้าหน้าที่ในการดูแลนะครับ
เป็นที่พักนะครับ
สองมีการ
ตรงนี้
จัดวางจุดกางเต็นท์เป็นหลักเป็นแหล่งและวิว
ที่พักของกรมป่าไม้ จัดไว้ให้ของกรมอุทยาน
ชมทะเลหมอกตอนเช้าๆนะครับ มองตรงนี้จะใกล้
กำลังปลูกต้นไม้เร่งปลูก
กว่าแล้วก็ที่สำคัญคือหลบลม ลมนี่ถ้าเกิดเรากางข้างบนนี้จะลมจะมาทุกด้านเลยไม่มีจุด
ห้องน้ำแล้วนะครับ อันนี้ก็เป็นบ้านพักเจ้าหน้าที่
หลบเลยแต่ตรงนี้ก็จะมีมุมหลบนะครับ แล้วก็ที่สำคัญมีห้องสุขาด้วยแล้วก็มีห้องอาบน้ำด้วย
กำลัง สร้างบ้านพักให้นักท่องเที่ยวเพิ่มเติมนะครับ
นั่นเองเหมาะอย่างยิ่งที่ท่านจะมา กางเต็นท์ก็ให้กางที่นี่ แล้วตอนเช้าขึ้นไปจุดชมวิวด้านบนอีกประมาณกิโลเกือบเกือบสองกิโลนะครับ แล้วก็เนี่ยก็คือทิศทางที่กำลังขึ้นไปจุดชมวิว ตอนแรกเราลงมานะครับ เรากลับขึ้นมาเพราะว่าเราจะออกทางจังหวัดพะเยาออกทางปงผ่านผาช้างน้อย ครับผมพาทุกท่านมาแนะนำให้รู้จักจุดกางเต็นท์แห่งใหม่ครับ
อย่าลืมกด subscribe กดไลค์ กดแชร์เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากพวกเรา และเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย CHANGOK TOUR ONLINE ความสุขอยู่ที่การปล่อยวาง ความรู้คือการแบ่งปันไม่มีที่สิ้นสุดค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย